ตุ่นมากับพอยต์เปิดช่องทางการเติมเกมใหม่นะครับ เติมไวจัด ดอท คอม มาพร้อมกับการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกนะครับ ราคาแบ่งปันกันเล่น พร้อมบริการเติมเกมออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal ใช้แค่ ยู ไอ ดี ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านั้นก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไปเหมือนติดจรวดได้ที่เว็บไซต์หรือในไลน์เติมไวจัดนะครับ และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมแหลมๆได้ที่เพจตุ่นมากับพอยต์ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Cabal Mobile ทุกคนนะครับ พบกับผม Mr.N เช่นเคยนะครับวันนี้อ่าสำหรับวันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆไปลงดันกันเหมือนเช่นเคยนะครับ ซึ่งดันที่ผมจะพาเพื่อนๆไปลงในวันนี้ก็คือดันบอลส้มนั่นเองนะครับอ่าซึ่งดันผมก็ได้เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการลงทั้งหมด หนึ่งร้อย รอบนะครับสำหรับดันบอลส้มในรอบนี้เนาะเพราะว่าช่วงนี้มีกิจกรรมนะครับ อ่าเพิ่มอัตรา drop ไอเทมพิเศษใน dungeon นะครับ ก็จะมีพวกดันบอลส้ม ดันเข็มทิศนะครับ ดันแมลง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะมีดัน เก้าสิบห้า ด้วยนะครับ แล้วก็มีดันพรีเมียมด้วยนะครับ ก็ของ drop ค่อนข้างเยอะนะครับ ของ rare drop ค่อนข้างเยอะเนาะ ของ drop ดี อยู่เหมือนกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆไปลงดันบอลส้มกันนะครับ หนึ่งร้อย รอบเนาะ ไปดูกันว่ามันจะ drop อะไรให้เราหรือเปล่านะครับ เห็นคนอื่นเขา drop กันเยอะแยะเลยนะครับ โอเค ไปดูในดันกันเลยดีกว่านะครับ
Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing.
โอเคครับ ไปดูของที่ผมได้กันนะครับ ว่าผมได้อะไรบ้างเนาะในวันที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าแบ่งลงสองรอบนะครับ วันละห้าสิบรอบเนาะเอาโอเค วันที่หนึ่งนะครับห้าสิบรอบแรกผมได้ของประมาณนี้นะครับ ก็ได้โอบค่อนข้างเยอะนะครับ โอบหลายอันมากนะครับ drop แต่โอบเลยนะห้าสิบรอบแรกนะครับ ได้ของตามนี้เลยนะครับสำหรับห้าสิบรอบแรกนะครับ วันที่หนึ่งนะ
I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who are all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it.
อ่าโอเคครับ มาต่อกันวันที่สองนะครับ วันที่สองผมได้ของประมาณนี้นะครับ ในห้าสิบรอบของวันที่สองเนาะก็จะเป็นกำไลเหมือนเดิมนะครับ พวกหินขาวหินแดงเนาะแล้วก็มี ดี วาย มาด้วยหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็มีอ่า Extreme ด้วยนะครับ หน้านี้มี Extreme มาด้วยหนึ่งอันเนาะ drop แค่นี้จริงๆนะครับห้าสิบรอบที่สองเนาะเป็นร้อยรอบพอดีนะครับ ของที่ผมได้ก็ได้ตามนี้เนาะ
You gotta work for, believe me. Take into your hands a plan.
แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปกันตอนท้ายนะครับ ในสองวันนี้ผมจะได้อะไรบ้างนะครับ ในการลงดันบอลส้มหนึ่งร้อยรอบเนาะเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปนะครับ
Take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and fuck all the doubters, they're just fucking downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they
โอเคครับเพื่อนๆผมก็ได้ลงดันบอลส้มครบหนึ่งร้อยรอบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาลงทั้งหมดสองวันเนาะเพราะมันลงได้วันละห้าสิบรอบนะครับอ่าผมก็เลยใช้เวลาในการลงทั้งหมดสองวันเนาะวันที่หนึ่งก็ได้ได้ตามในคลิปเลยนะครับ ส่วนวันที่สองก็อ่าได้ตามในคลิปเช่นเดียวกันอ่ามาดูของทั้งหมดสองวันนะครับ ผมได้อะไรมาบ้างเนาะอ่านี่นะครับสองวันนะที่ลงดันบอลส้มไปนะครับหนึ่งร้อยรอบนะครับ ของที่ผมได้ก็ได้ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกกำไลนะครับอ่ากำไลเขียวได้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับกำไลเขียวกำไลเขียวพวกนี้ก็น่าจะยัดสมุดนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะยัดสมุดเหมือนกันนะครับอ่ามาดูของแร่กันบ้างนะครับ drop drop อะไรมาให้ผมบ้างนะ หลักๆเลยจะเป็นโอบนะครับ ผมได้โอบมาเยอะมากนะครับ วันที่หนึ่งนะ วันแรกนะครับห้าสิบรอบแรกของวันที่หนึ่งอ่ะที่ผมลงดันบอลส้มนะครับ ได้โอบทั้งหมดห้าอันเลยนะครับ โอ้โห drop โอบอย่างเดียวเลยนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นหินนะครับ หินขาวหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเม็ดนะครับแล้วหินแดงหนึ่งร้อยสิบสี่เม็ดนะครับ แล้วก็ได้ Extreme มาด้วยนะครับเพื่อนๆ ได้ Extreme สองของมอไซค์มานะครับ อันนี้ผมก็น่าจะได้ใช้เองเนาะอ่า Extreme นี่ผมก็น่าจะได้ใช้เองนะครับ เพราะว่ามอไซค์ผมยังไม่ได้ Extreme เนาะได้ Extreme สองมาหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะเป็น ดี วาย นะครับ แต่มันเป็น ดี วาย เจ็ด นะครับ อืม ดี วาย หัวแต่เป็น ดี วาย เจ็ด เนาะ ไม่เป็น ดี วาย สิบ นะครับ ก็ยังดีที่ drop มาให้ผมนะครับ อ่า พวกนี้ก็จะเป็นหูเนาะ พวกหูพวกกำไลพวกนี้นะครับ ผมก็น่าจะยัดสมุดนะครับ พวก rune พวกอะไรเนี่ย ผมน่าจะยัดสมุดนะครับ อ่า ของหลักๆที่จะมีราคาหน่อยก็น่าจะเป็นนี้นะครับ Extreme สอง ของโมไซนะครับ แล้วก็อันนี้ก็น่าจะพอขายได้นะครับ อ่า อันนี้ส่วนโอบนะครับ ก็น่าจะรอเก็บไว้ลงดันมังกรทีเดียวนะครับ ไปลุ้นของแรกันเหมือนกัน อาจจะไปต่อยอดได้นะครับสำหรับโอบเนาะ ได้มาห้าอันเนาะ โอเค เดี๋ยวเราลองไปตั้งขายกับของกันดูนะครับ ว่าจะได้ทั้งหมดกี่ เอ็ม เนาะ โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ฝากขายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมจะมาขายเฉพาะของที่มันพอจะมีราคานะครับ ของหลักๆเนาะ อ่า ส่วนของย่อยๆพวกนี้ผม อ่า น่าจะยัดสมุดหมดนะครับ ก็เอามาให้ดูเนาะว่ามัน drop ของประมาณนี้นะครับ ในการลงหนึ่งร้อยรอบเนาะ ของหลักๆเลยก็น่าจะเป็นนี่นะครับ Extreme Level สอง ของโมไซเนาะ ตอนนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เอ็ม ราคาลงมาต่ำมากนะครับ ตอนเมื่อก่อนน่าจะแพงกว่านี้เนาะแต่ช่วงนี้มีกิจกรรมเนาะมันก็ drop ค่อนข้างเยอะนะครับ ราคาอยู่ที่ พัน เอ็ม เนาะ อ่าหักภาษีแล้วได้ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ แล้วก็จะเป็นอ่าตัวนี้นะครับ ดี วาย เจ็ด เก้าสิบเก้า เอ็ม หักภาษีแล้วได้ เก้าสิบ เอ็ม นะครับ อันนี้ หนึ่งพัน อันนี้ เก้าสิบ เอ็ม อันนี้อีก สามสิบห้า เอ็ม นะครับ อันนี้อีก สิบสาม เอ็ม นะครับ ส่วนกำไรนะครับ พวกนี้ก็ ขายก็น่าจะออกยากนะครับ ผมก็จะยัดสมุดหมดเลยนะครับ พวกนี้เนาะ ไม่ได้ไม่ได้ย่อยมา ไม่ได้ย่อยเอาเศษมาขายนะครับ ผมจะ ยัดสมุดหมดเลย ก็คิดแค่นี่นะครับ สี่อย่างเนาะที่ขายได้นะครับ อ่าคิดแค่นี้นะครับที่ขายได้ ส่วนโอบก็ ไปต่อยอดนะครับ อ่าหลักๆเลยมีแค่สี่อย่างนะที่ผมขายได้นะครับ โอเคครับของที่ขายได้ก็ได้ตามนั้นเลยนะครับ ก็ได้มาพันกว่า เอ็ม เนาะ ถ้าถ้าผมตั้งขายก็น่าจะได้พันกว่าอยู่แล้วแหละครับ อาจจะได้พันสองพันสามร้อย เอ็ม เลยนะครับ น่าจะประมาณพันสามร้อย เอ็ม นะครับ ถ้าย่อยพวกเศษกำไรอะไรขายด้วยน่าจะได้ประมาณพันสามร้อย เอ็ม แล้วก็หักค่าดันนะครับ ค่าดันที่ผมซื้อไปนะครับ ทั้งหมดนะหนึ่งร้อยรอบผมซื้อตอนดัน สองจุดเก้า เอ็ม นะครับ ค่าดันก็สองร้อยเก้าสิบอ่ะค่าดันสามร้อย เอ็ม แล้วกัน พอหักค่าดันแล้วผมน่าจะเหลือกำไรอยู่ประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับในการลงบอลส้มหนึ่งร้อยรอบนี้นะครับ ก็ได้กำไรประมาณ หนึ่งพัน เอ็ม นะครับ ก็พวกนี้ต่อยอดได้อีกเนาะเดี๋ยวรอชมคลิปที่ผมไปลงดันมังกรแล้วกัน ว่าจะมีอะไรว้าวมาให้เพื่อนๆดูกันหรือเปล่านะครับ โอเคสำหรับการลงดันบอลส้มของผมหนึ่งร้อยรอบนะครับ ก็ได้ของตามนี้เลยนะครับ ก็ถือว่า drop ค่อนข้างดีเนาะ ผมจะไปเก็บพวกดันแมลงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าดูนะครับ พวกดันเก้าสิบห้าดูเนาะ อ่าเพื่อนๆบอกว่า drop กันดีนะครับ ดันเก้าสิบห้าเนาะแต่ว่าก็ลงยากเหมือนกัน เพราะว่าดันเต็มนะครับ คนลงดันจนเต็มนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับในการลงดันบอลส้มหนึ่งร้อยรอบนะครับ ได้ของตามนี้เลยนะครับ ได้ของตามนี้เลยนะครับ โอเคสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะครับ และถ้าเกิดมีเพื่อนๆคนไหนที่สงสัยและไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับ
I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.